สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องปองไป สำบายดีกันสุผู้สุคนทักทายพี่น้องทั่วโลกนะจ้า อันแย่บนมาตะวัดนะคะมาตะวัดไป ไปจังหันมาพี่น้อง ไปจังหันมาพอดีว่าอัน มื้อนี้พระท่านบิณฑบาตอยู่นะคะ แต่ว่าออกมาใส่บาตรบ่ทันก็เลย ก็เลยขี่มอไซค์ไปพุ่นละ ไปวัดเลย ตะเว้นกำลังสิขึ้น กำลังสิขึ้นพ้นจากอันต้นไม้จาก หลังคาบ้านแล้วพี่น้องบัดนี้ยายบนก็เลยย่างออกมา ข้างบ้านนี่ล่ะ ย่างออกมาถ่าย ถ่ายอ่า บรรยากาศบึงบัวนะคะสระ บัวรอบบ้านมีแต่ดอกไม้งามๆบ่อนยายบนไทยเบิ่งเมื่อวานนี่ล่ะพี่น้อง บ่อนยายบนไทยเมื่อวานนี่ล่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งดอกบัว ตอนเช้าถ้ามันเฮามีเวลาเนาะ ถ้าสำหรับผู้ใดเพิ่น อ่ามีเวลาอยากแล่นออกกำลังกายยามเช้ายามแลงสิมันก็จะเหมาะนะคะไปทางพูนไปทางโรงเรียน ออกกำลังกายไปทางโรงเรียนสาลงเอสนามสนามโรงเรียนจะจะกว้างแล้วก็ อาจสะดวก เงียบนะคะสำหรับ ไปออกกำลังกายก็จะจะเหมาะ นี่มื้อนี้ยายบุญมาสิพามาถ่ายดอกบัวเห็นบ่ โอ้ยเนาะย่างตกหลุมตกต่ำล่ะพี่น้อง ยูทูบเบอร์คนจน <laughs> บ่มีหดเงินซื้ออัน ไอ้ไม้กันสั่นพี่น้องใส่ขาตั้งกล้อง ใส่ขาตั้งกล้องถือเอาเด้อเวลาเฮาย่างมันก็เลยแบบว่า อู้ยตะเว้นขึ้นพี่น้อง มันก็จะย้อนแสงเนาะ วันนี้ก็สิถ่าย ดอกบัวให้ดูเสร็จแล้วกำลังจะบานรับแสงพระอาทิตย์พี่น้อง กำลังสิบานรับแสงพระอาทิตย์ยายบนค่ะ สาที่เฮาเฮ็ดเมื่อวานนี่ล่ะแต่ว่า ถ้าไปถ่ายมาจากทางพุ่นนะ มันก็จะสวยอยู่แต่ว่ามันเข้าไปยาก เข้าไปยาก หมู่คืนนี่แกงเลยเด้อพี่น้องแกงแล้วแกงสายบัวแล้วเมื่อคืนแกงใส่ปลาดุก แกงสายบัวใส่ปลา งามเลยพี่น้อง งาม โอ้นั่นสิยาวไปพุ่นคันผู้ใดอยากเนาะพูดถึงว่า ถ้าอยากจะแกงใส่ปลาใส่หยังแกงส้มแกงหยังบางคนก็แกงกะทิเพิ่นว่าแกงกะทิก็แซ่บ มันเฮ็ดเมนูได้หลายอย่างเนาะสำหรับสายบัว มันเป็น วิถีบ้านๆแบบนี้แหละพี่น้อง ยายบนพาย่างเบิ่ง ถ้าถ่ายมาทางพุ่นมันจะงามอยู่เพราะว่าอันเฮาถ่ายเฮาถ่ายด้านนี้มันก็จะย้อนแสงเนาะ อืมเขากำลังจะเบ่งบานเลยทีเดียวพี่น้อง หลายหลาย หลายคน ต้องไปถ่ายมาแต่ทางพุ่นเด้พี่น้อง เดี๋ยวไปถ่ายอยู่สระ ไปถ่ายอยู่สะพานให้เบิ่ง บรรยากาศรอบ บรรยากาศรอบบ้าน สระอันมื้อนี้เพิ่นคือสิบ่ได้เพิ่นประกาศอยู่ เพิ่นประกาศอยู่เพิ่นสิได้มาเฮ็ดอีกบ่บุนี่เพิ่นสิเอ่อเก็บตกอีกบ่ก็บ่รู้จักเนาะพี่น้อง เสียงอันเพิ่นประกาศอยู่แต่ว่ายายพอดีว่ายายอุบลไปไปวัด ก็ได้ยินบ่บ่บ่ชัดเนาะ ได้ยินบ่ชัดบ่รู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดอีกบ่ มื้อนี้ อันนี้จะเป็นสระหมู่บ้าน ประจำหมู่บ้านของหมู่ห้า เสียงปลาบ่อนพี่น้อง ปลาก็หลายแต่ว่าเพิ่นบ่ให้ เพิ่นบ่ให้ชาวบ้านมามาใส่เบ็ดหรือว่ามากางมองกางด่างกางหยังเด้พี่น้องเพิ่นจะ เพิ่นจะมี เขาเอิ้นว่าหยังนะ อันปีหนึ่ง หรือว่าสองปี พอเห็นสมควรนี่เพิ่นก็จะ เพิ่นก็จะอัน ขายบัตรน่ะแหม ลงปลาน่ะแหมพี่น้อง อืมเพิ่นก็จะขายบัตรลงปลาเอาเงิน เอาเงินเข้า สาธารณะ เป็นเงินส่วนกลางกองกลาง โอ้ยมันย้อนแสงตัวบัดใดอะ ถ้าเรามองด้วยตาเปล่านี่มันจะงามมากๆเลยพี่น้อง สวยงามอลังการมากเลย ปลาหลาย ปลาหลายเด้อพี่น้อง หักบ่ละจุกนี่จุก สะพานเธอนี่ คือเฮ็ดดีแถววะ โอ้น่ะปลาบ่อนนะพี่น้อง ปลาบ่อน พูดเนาะเลี้ยวไปทางพุ่นมันจัง มันก็งามเนี่ยกำลังกำลังบานกำลังบานรับรับพระอาทิตย์รับแสงตะเวน ไข่ผำน่ะพี่น้องเขียวจะอุ้มไปเบิดอโลด สระรอบหมู่บ้านเสียงปลาบ่อนปลามันอันนี้ มันดีใจคนมาเอาจอกเอาแหนออกขึ้นให้มันหมู่บ้าน กำลังบาน เสียงนกเสียงหนูพี่น้อง บรรยากาศรอบๆก็สิประมาณนี้ กำลังบานพี่น้องกำลังบานกำลังบานใส่อันแสงตะเวน ดอกบัว กำลังบานใส่แสงตะเวนบัวแดงพี่น้องเมื่อวานนี่เฮามาทำความสะอาดเมื่อวานนี่มันมันมันบ่บานเนาะเพราะว่า มันถูกแดดมันถูกแดดช่วงบ่ายมันก็จะหุบ เพราะช่วงเช้าๆจั่งซี้เขาก็จะ เขาก็จะบานใส่ รับแสงพระอาทิตย์พูนก่อพูนงามงามพี่น้องพูน โอ้ย อันเฮาถ่ายจั่งซี้มันก็ คือบ่งามคือตัวจริงเนาะแต่ว่ายายบลจะเป็นคนสะออนดอกไม้จะเป็นคนสะออนธรรมชาติ พุ่นฟังพุ่นก็กำลังแดงจึ่งครึ่งขึ้นพี่น้อง เห็นบ่ ถ่ายจักดอกกันนะ บ่ งามค่ะพี่น้อง งามเนาะ พี่น้องกำลังบานจักหน่อยนี่สามโมง สามโมงนี่เขาสิบานรับแสงพระอาทิตย์แสงตะเวนอย่างเต็มที่เลย เฮ้ยยายบนกะ มาตะวัดพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็ปลูกผักได้นี่ ปลูกผักปลูกมีน้ำขัง สระพี่น้องปลูก ผักแป้น ปลูกอันนั้นอันนี้ไปพอได้กินเนาะแต่ว่าหน้าฝนนี่ มันก็รักษายากก็สิปลูกได้ของที่ว่ามันทน ทนไอ้กับพวกศัตรูพืชนี่ไหมพี่น้อง เอาว่าหันยายบนเขามาบ่อนใดล่ะ อ๋อ เข้ามาในหัวเด้นี่เอาเอาหลอดหัวก่อนพี่น้องหลอดหัวก่อน ไปพายางเข้าบ้านกลับบ้านพุ่นเบิ่งรถอันสิบล้อก็แล่น แล่นเข็นนั่นทรายแหม เขาเจ้าก็ปลูกข้าวโพดปลูกพุ่นผักอีตู่ผักอิหยังก็บ่อึดบ่อยากดอกพี่น้อง เอาเอาเข้าบ้านก่อนบัดนี้อันนี้มันจะเป็นรอบรอบรอบบ้านเด้สารอบรอบบ้านเด้บางคนเข้ามาทีหลังก็ ก็สิยังบ่ทันได้รู้เนาะว่ายายอุบลพาไปถ่ายไสเฮ็ดอิหยัง เดี๋ยวมื้อรุ่นสิพาไปรอบทางพูน รอบบ้านฝั่งทางโรงเรียนพูน อันนั้นจะเป็นสาบัวหลวง บ่แม่นบัวแดงเด้พี่น้องฝั่งทางนั้นจะเป็นสาบัวหลวงเด้ ดอกสีชมพูดอกสีขาวนะ ฟังฟังเลยบ้านยายบุญไปทาง อ่าศาลปู่ตาบ้าน ก็จะ เป็นอีกแบบหนึ่ง บัวคนละอย่าง แหพี่น้อง บ้านยายบุญก็พออยู่ได้อยู่ดอก พออยู่ได้อยู่ในอยู่ในกินก็หาพอหากินได้อยู่ นี่ถึงว่านพากันมาตัดแล้วก็กองไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้องเดี๋ยวมันแห้ง เดี๋ยวให้มันแห้งเพิ่นก็มา มาสุมออก สะพานขัว เขาเจ้าเอิ้นสะพานขัวเนาะ โอ้ยดอกบัวดอกไม้ข้างทางพี่น้อง เอาละยายบนเก็บภาพบรรยากาศ รอบบ้านมาให้เบิ่ง สาน้ำสาใน อันนี้เดี๋ยวมื้อนี้แดดอ่อนๆสิสิมาถางอุ้มแก่แถวนี้ออกอยู่ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเด้ ยังบ่ทันกินข้าวเช้า พอแล้วก็ไปเลาะเบิ่งข้าวอยู่หน้าหัวกะมา ยายบนยังมาได้พาพี่พาน้องไปเบิ่งอยู่ พาได้พาไปเบิ่งอยู่ว่า เป็นยังไงแน่ อันหน้าเป็นแต่ได้กินบ่ข้าวฝนบ่ตกเอาส่ำนี้ล่ะพี่น้องเดี๋ยวยังพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า